สวัสดีค่ะพอๆกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาขุดหลุมปลาค่ะ อยู่หน้าเนาะค่ะกับบ่าวเม้งจ้ะ
ขุดหลุมดักปลา
ขุดหลุมดักปลาค่ะปลากำลังลงแล้วค่ะ มาจ้ามาขุดนำกันจ้าพี่น้องจ้า บ่าวเม้งกำลังขุดจ้ะ ขุดแล้วเอาขี้ต้มท่าเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ ขี้ต้มอันนี้ขี้ต้มวิเศษได้นี่ ได้มาจากห้วย
หล่อปลา
หล่อปลาเขาเนาะจ้าพี่น้องจ้า
น้ำออก ทาน้ำยา
ทาน้ำยาวิเศษ ลูบลงไป
กินได้บ่ได้ที่สั่น ไม่เลย
ไป หลุมแรกแล้วจ้ะไปหลุมที่สองกันจ้า
ทาหลุมนั้นเลย
เขาก็กำลัง เหลืองแล้วจ้ะนี่ เขากำลังเหลืองแล้วจ้า ไป ขุดหลุมกันต่อจ้า
ลงแล้ว
หืม เอาปลาอย่างมือ
ทุกคนหน่อย
อันนี้หลุมเก่าจ้ะ
แต่งหลุมเก่ากันครับ
แต่งหลุมเก่า
หมดวะ ต้องมาถ่ายหลุมเก่ากัน
ไปต่อจ้า คือหลุมขุดไว้นะจ๊ะเอาขี้ต้มมาทาจ้ะพี่น้องจ้า เอาขี้ต้มวิเศษมาทา ไปทำอะไรอีก
ขุดไว้ เดี๋ยวก็
โอ้ยบางห่วงเขา ตามมาอีกจ้า
เป็นหลุมเก่าดอก
มันตกไปจ้า
หลุมขุดไว้ วันไหนเอาขี้ต้มมาท่า
หลุมขุดไว้ โอ้ยสะอ่อนห่วงเขา ขุดใหม่อีกจักหลุมจ้าพี่น้องจ้า อันที่เจ้าขุดไว้นี่จักหลุมประมาณ
หาหลุม
หาหลุม
ขุดสับไปก่อน ไว้มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับหมานบ่ ปีนี้สิ ปลาตัวบ่ใหญ่ดอกครับปีนี้ ฝนมาสาโหด
บรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ค่ำละจ้า แดดลมล่มตกละจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันค่ะ ว่าหนูแดงกับบ่าวเหม่งจะมานบ่เนาะจ้ะป้าลงหลุมนี่ มาลุ้นกันจ้า
น้ำออก
ฮะ
เป็นมีน้ำออก
น้ำเข้าน้ำออกสิ น้ำออกจากหลุมนี่
หมดพอดีขี้ตุ่ม
มาจ้ะตักเลยจ้ะ หลุมแหลกแหกหมานจ้ะมันหมานจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาดุกตัวงามๆจ้า
นี่ครับผม
เฮ้ย ปลาดุกใหม่นะจ้ะ
ปลาดุกใหม่ ว้าวว้าวว้าว ลงน้ำเลยนะ จะโต
หลุมแหลกเลยร้าย ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกล้วนๆ
ร้วนร้วน
โอ้โห ผมหน่อยปุ่นนะ โถลงมาได้ โอ้โห มันอยู่ในเจียเลย มือก็จับบ่ได้ ดินโพด แต่รุ่นนี้
แต่รุ่น นี้จ้าปลาดุกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ใส่
ไปจ้าเดี๋ยวไปหลุมที่สองน้ำกันจ้า อันนี้หลุมที่สองจ้าพี่น้อง
ตัวนี้บ่มีน้ำตัวหน่อยครับ
มันมีน้ำตัวหน่อย หลุมที่สอง
ตัวนี้จับได้อยู่บ่มีน้ำ
มันเหมือนเนาะ จ้าหลุมที่สองจ้า หลุมที่สามจ้า
หลุมที่สามมีน้ำมัน ว่ามันบ่ค่อยลงมันจะเสียเองไปแต่เขากินหมด
มีคนมาหลัก
ฮะ
มีคนมาหลัก เจ้าของเพิ่นมาหลักเอ้า
มีงูเหลือมงูไอ้นี่ไหมงูสโลน้ำไหม งูไอ้
งูกินป่า งูกินป่ามากินก่อน
หลุมที่สาม ย่ามาแล้วจะสามหลุมเด้อจ้านี่ ปลาดุก ไปจ้าหนุนกันต่อจ้า อีกหลุมจ้าหลุมนี่ นะจับเลยจ้า
ปลาดุกคือเก่าครับ
ปลาดุกเหมือนเดิมเสียงป่า เอ้า
ปลาอยู่ใส่
ได้ใส่หลอบบ่บังนี่
ใส่
มันใส่ในหลอบ
ถึงรอบนี่เลย
ไปเบิ่งดูบ่ ไปเบิ่งเลยบ่เป็นหยัง
ไอ้นั่นเด้อเราตัวนี้ติดงูบ่งูป่าอยู่พุ่น
เอานะบ่แม่นนะ
มันเอาออกอยู่
เรานี่ติดงูพออย่าเพิ่งไปจับเขากัน เอาพออันนี้พอ
<coughs> เอาออก
ไม่ได้ทำไว้ทีหลัง
มันมีหลุม บ่ได้เฮ็ดไว้ กันที่เราแก้ผลของมันเนาะ
งูน้อย
งูหน่อย
งูหน่อยวะ
ปล่อยแม่มันออก
มาคอนอยู่หมองนี้
ปล่อยมันออกไป โอ้ย ปลากูออกหมดแล้วเป็นแบบนี้
นี่บ่ป่า
แม่งคาบปลากูถือเลย
ที่ยามมาเนาะจ้ะ ก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปลุ่นกันต่อจ้าหรืออีกประมาณหลุมสองหลุมนี่แหละจ้ะไป
สามอีกสามหลุม
สามหลุมจ้ะ ไปจ้าเดี๋ยวไปลุ่นกันต่อจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้าหลุมนี้เนาะจ้ะ
มา
ตัวกำลังงาม
เก็บกันเลย
เก็บกันจ้า
หมดไม่หมดเลย
ไม่หมดเนาะ
ดีมันบกัด
ยำหลุมช่วงเช้าจ้าขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานจ้ะพี่น้องจ้า
มันหมานครับ
มันมาน้ำกันจ้า บรรยากาศบ้านๆจ้าพี่น้องนอนหน้าย่ำหลุมจ้า เอาถ้วยตักเลยบ่ได้ติเจ้า ถ้วยปุ๊บ
โอ้
หมด
จกหน่อย
ไปขอนอยู่ช่องคนละเลย หลุมสุดท้ายจ้ะ
พูนอีกหลุมหนึ่ง
ท้ายสุด บอกเอาอีกหลุมหนึ่ง ว่าแต่สุดท้ายแล้วโอ้ตัวงามตัวงามจ้ะตัวงาม
ตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ๆแอบ ไป ระวัง พิธีชีวิตอีสานจ้ะ
หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ
บ่ต้องซื้อกับข้าวกับปลาเลยจ้ะย่ำหลุมนี่ก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้องจ้าตื่นเช้ามาบ่ต้อง ซื้อบ่ต้องอิหยังเลยจ้ะบ้านๆเลยจ้ะ
ไม่ใช่ปลาคอ ตักก็บ่ได้
ได้อีกแค่นี้
ปลาดุกปลาเข็ง ว้าย
ไปจ้าไปหลุมสุดท้ายกันน้องจ้า หลุมสุดท้ายท้ายสุด มีบ่
ท้ายบัวลงโดดออกได้
บ่ลง มีสองตัว
นี่แป้นเลยโดดออกได้บ่ได้ปิดไว้
ตัวผู้ปิดไว้เนาะ สองตัว สองตัวจ้า สุดท้ายอีหลีจ้าพี่น้องจ้า
อยู่ไกลบ้านบ่ โดดได้ลุ่มตื่น
อัปเดต นี่จ้า หมานจ้า เอ้ย
เดี๋ยวไปล้างกันเบิ่งกันไหมครับ
ไปล้างกันจ้า นี่จ้าหมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ปลาดุกปลาเข็งจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ